ครับ ครับสวัสดีช่วงแรกของวันที่26พฤศจิกายนพศ2566กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับพี่น้องครับก็สิได้มารีวิวงัวชุดมื้อเช้านะครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับผมสิเว้ามองขายรถหรอครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อิหยังครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับแม่กับบ่สูงหลายปานใดผู้ใดหาสายไทยเลี้ยง สายอนุรักษ์นี่ครับนับวันเริ่มหายากแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ แม่หนาๆตันๆครับลูกชายอายุ2 เดือนนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาความสูงบอกพานได้เลยครับพี่น้องครับ ความสูงต้องเป็นลูกกระทบครับพี่น้องครับลูกผสมลูกกระทบประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวลูกชายเพิ่นครับพี่น้องครับอายุสิเข้า2 เดือน นี่ครับกินเจ๊งครับ ผูกลามได้ครับพี่น้องครับ สำหรับพวกนี้มองขายกัน18,000แหละครับพี่น้องครับก็มี FC ต่อมาหลายแต่ว่าผมบอกมองเอาหรอกครับพี่น้องครับ18,000นี่ ผมส่งให้200 กิโลเมตรครับพี่น้องครับส่งฟรีครับส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันแต่ว่าถ้ามันไกลกันหลายไกลกว่า200 กิโล ไกลแบบนาเกียรติท่านก็ต้องซอยค่าน้ำมันครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันแบบว่านาเกียรติก็ย้วนๆกันไป ซอยกันไปครับพี่น้องครับบ่ได้คิดเพิ่มครับตกลงกันส่ำไหนก็เอาส่ำนั้นเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ18,000 บาทเด้อครับย้ำครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยๆครับเอาไปเลี้ยงไว้เป็นเงินฝากเงินออม ดีก็เก็บเงินไว้ในโตครับพี่น้องครับผมกล้าท้าเลยครับแต่ท่านเก็บเงินไว้ในโตเก็บเงินบ่อยู่นี่ใส่บ่เกินเดือนดอกหมดเงิน18,000 บาทนี่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าซื้องัวไปเลี้ยง ถ้าแม่นพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงท่อมใส่ปีลูกไส้ก็สิขายเนื้อสิได้เป็นหมื่นหรอกครับพี่น้องครับตัวแม่มันเนื้ออยู่นี่ก็เลยหมื่นหรอกครับพี่น้องครับนี่ตีไรเนื้อให้เลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ ข้อดีของงัวพันธุ์นี้ก็ทนแดดทนโลกทนฝนขึ้นทุนง่ายแหละครับพี่น้องครับงัวไทยเนาะครับพี่น้องครับไทยแน่ๆนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆหาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ปล่อยหัวปล่อยสวนไปปล่อยไว้น้ำ รีสอร์ทที่ว่า บ่อยากตัดหญ้านี่ครับเอางัวหมูนี่ไปปล่อยไว้นี่แน่นอนเลยครับพี่น้องครับกินหญ้าดีครับพี่น้องครับ เนี่ยผ่านไปนะครับโคมนี่ครับพี่น้องครับ เมื่อเมืองชุดนี้ครับก็มี FC ขอแยกแม่สาวมาหลายครับพี่น้องครับผมนำเรียนวางสิครับพี่น้องถ้าแยกมันเป็นงัวแพงเลยครับพี่น้องครับถ้าแยก15,000มีผู้รับราคาได้บ่ครับพี่น้องครับนี่ครับตัวเมียสาวอายุ8 เดือนนะครับลูกผสมบามันนี่ครับ ให้ยกไปน้ำกันมันจะเป็นงัวถือครับพี่น้องครับแม่ลูกผูงัวลูกแรกนี่ครับสายไทยกลางลูกผสมบามัน แม่สาว8 เดือนนี่กับลูกผสมบามันครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ เอาไป34,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับมันลดบ่ได้หลายเพราะว่าผมก็ บ่ได้ขายแพงอย่างครับพี่น้องครับนี่ครับเราครับผมก็ส่งฟรีอีก200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทาง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับบ่ต้องเกรงใจ ถ้าสิซื้องัวครับโทรได้ตลอดเลยครับ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนเลิกงานเมื่อมึงไม่เห็นคลิปก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับบ่ว่ากันครับ ขอให้พ่อแม่น้องอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกันอย่าโทรความสะใจพ่อครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมาปิดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมาซื้อครับ หรือท่าน สิยกมานี่หาโตได้ครับพี่น้องครับ งัวหาโตไป50,000 บาทครับพี่น้องครับ50,000 บาทเพียงๆนะครับนี่ครับหาตัวนี่ครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยง ในชุดนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับพี่น้องครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิปเองครับผมก็รีวิวมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ ก็เมืองอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่รีวิวดูๆนี่ก็อย่างที่ผมนำเรียนไปหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับคอกงัวเฮานี่บ่แม่นว่าสิมีเงินถุงเงินถัง บ่แม่นอาเสียอาเฮียมาตอนทางไหนครับพี่น้องครับเป็นคอกแบบบ้านๆ ซื้อมาตัวใดขายบ่ออกก็รีวิวทุกมื้อครับพี่น้องครับเพื่อ พ่อแม่พี่น้องผู้เขามารับชมคลิป ก็ได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะว่าเห็นคลิปดูเห็นการอยู่การกินครับ เชื่องจับได้บายได้เด้อครับพี่น้องครับง่วงบ่ฝืดบ่ฟัดง่วงนิสัยดีครับพี่น้องครับถ้าตัวใดนิสัยบ่ดีผมก็บอกว่านิสัยบ่ดีไปเลยครับอันนี้ง่วงนิสัยดีจับจูงได้ครับ คือว่าง่วงคนเลี้ยงครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เมืองกะครับพี่น้องครับสียกสีแยกได้เหมือนนี่ครับแม่ลูกผู้18,000ครับพี่น้องครับ หายากแล้วครับงัวพันนี่ครับพี่น้องครับ หายากเราก็หาราคานี่ยากครับทุกมือนี่หาราคานี่ยากบอกเลยครับพี่น้องครับ พอมันเริ่มซื้อบ่ได้แล้วครับพี่น้องเริ่มซื้อบ่ได้หม่องใดหม่องว่า ผู้เพิ่นมีงัวอยู่แล้วเพิ่นก็มีหม่องเลี้ยงอยู่แล้วเพิ่นก็บ่อยากขายถ้าขายเพิ่นก็อยากได้ราคาประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับมันก็เป็นตะแพงตะซื้อมาจากคอกแล้วครับพี่น้องครับ จะสิมาขายจังไหนครับพี่น้องครับ ก็ต้อง ขายดันๆไว้บอกตรงๆเลยครับดันๆหม่องใดดันๆหมายความว่าดันๆราคาบ่ให้มันสูงเกินไปครับพี่น้องที่ผมขายอยู่เสมอครับให้มันเป็นงวดถือที่สุด ไปถึงมือพ่อแม่พี่น้องนี่ให้พ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงด้วยความสบายใจครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้ามันแพงไปตอนที่แรกมันก็ บ่สู้ดีครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันถือพ่อเลี้ยงไปตอนที่แรกมันก็สิเลี้ยงด้วยความสบายใจแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชีเองครับเด้อครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ จัดให้ได้ตามคำขอโทษได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับสำหรับการซื้องัวครับพี่น้องครับครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ซอยอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนซอยติดตามซอยเข้ามารับชมคลิปช่องน้อยๆที่ท่านได้ดังนะครับพี่น้องครับแต่ว่า ให้ความจริงใจแก่ FC แน่นอนครับลองใส่บริการน้ำลูกน้ำหลานเมืองจากเทียได้ครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ